สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่อง เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่2 ตอน วิวัฒนาการกับอาชีพ และตอนทูตและการประชุม ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
กาบิลุเขาได้รับความช่วยเหลือจากหมู่บ้านกอฟลินแต่ละหมู่บ้านอย่างราบรื่น แม้เขาจะไม่แสดงพลังของตนให้เห็น แต่บรรดากอฟลินก็ยอมอยู่ใต้อานัตของเขา อย่างไรเสียก็เป็นเพียงเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ หากเจ้ากอฟลินมีท่าทีว่าจะขัดขืน กาบิลุก็ไม่ลังเลที่จะใช้กำลังทำให้พวกมันอยู่ใต้อำนาจของเขาอยู่ดี คำพูดของผู้นำเผ่าไม่หลงเหลืออยู่ในสมองของกาบิลุอีกต่อไป เขารวบรวมนักรบทุกตนของแต่ละหมู่บ้าน กวาดเสบียงอาหารทั้งหมดเท่าที่มีจากคลัง และจัดตั้งกองทัพเพื่อตนเองขึ้นมาด้วยวิธีดังกล่าวจำนวนทั้งหมดก็คือ 7,000 ตน ทั้งหมดสวมชุดเกราะหนังโสมๆและใช้หอกหินที่จะพังแหล่มิพังแหล่เป็นอาวุธ แม้จะวางใจไม่ได้ในฐานะกำลังรบ แต่ตอนนี้ได้เท่านี้ก็เพียงพอ ส่วนผู้ที่ไม่มีใจจะต่อสู้นั้นหลบหนีไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เจ้าพวกหัวหน้าเผ่า ในละแวกนี้ยังมีหมู่บ้านอื่นอยู่อีกหรือเปล่าหลังจากที่กาบิลุตะโกนถามเช่นนั้นเหล่าบรรดาหัวหน้ากอฟลินก็พากันมองหน้ากันเมื่อได้ยินคำถามนั้นแล้วหนึ่งตนก็เอ่ยตอบด้วยท่าทีหวาดหวาดว่า คือจะเรียกว่าหมู่บ้านหรือยังไงดีครับ แบบว่าน่าจะมีชุมชนอยู่อีกชุมชนหนึ่งครับ ชุมชนงั้นเหรอ วิธีพูดที่ไม่เต็มปากเต็มคำนั้นทำให้กาบิลุอารมณ์เสีย เขาคิดว่าหมายความว่ายังไงกันกะอีแค่ชุมชนธรรมดามันจะไปมีอะไรนักหนาแต่เมื่อกาบิลุเค้นถามเข้าพวกกอฟลินก็เริ่มพูดอะไรแปลกๆออกมาว่าดูเหมือนชุมชนนั้นจะมีกองกำลังกอฟลินซึ่งนั่งบนหลังเผ่ากาโลอยู่พูดอะไรของพวกมันกันเนี่ยเผ่ากาโลเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งไม่น้อยและเคลื่อนไหวกันเป็นกลุ่มกล่าวกันว่าเป็นถึงผู้ปกครองแห่งท้องทุ่งลาบและมีกำลังรบขนาดที่หากอยู่ในทุ่งลาบแล้วก็กระทั่งลิซาสแมนก็ยังพ่ายแพ้อยู่ก้าวหนึ่งแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรที่เผ่าพันธุ์ชั้นสูงแบบนั้นจะมารับใช้ปีศาจชั้นต่ำอย่างกอฟลินแถมพวกกอฟลินยังพูดเรื่องละเมอเพ้อพกออกมาอีกว่าผู้ที่กอฟลินเหล่านั้นตามรับใช้ก็คือสลามเห็นว่ากาบิลุโง่หรือไงกาบิลุคิดอย่างนั้นสลามน่ะเป็นปีศาจระดับต่ำที่สุดเลยไม่ใช่หรือไง ถ้าเป็นพวกกอฟลินแล้วก็อาจไม่แน่แต่เรื่องที่เผ่ากาโลจะรับใช้ปีศาจชั้นขยะเช่นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาดเขาจำเป็นต้องตรวจสอบบางทีอาจจะมีลูกเล่นอะไรแอบซ่อนอยู่ก็ได้ถ้าทุกอย่างไปได้สวยบางทีเขาอาจจะได้เผ่ากาโลมาไว้ใต้บังคับบัญชาด้วยซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นกระทั่งท้องทุ่งราบเองก็คงจะกลายเป็นสวนแห่งหนึ่งของกาบิลุกาบิลุเริ่มเคลื่อนไหวตามที่ความละโมบของตนสั่งทว่ากลับไม่มีหมู่บ้านตั้งอยู่ในสถานที่ซึ่งเขาได้ฟังมากาบิลุอารมณ์เสียกับเรื่องดังกล่าวแต่เขาก็พยายามกลั้นใจอดทนเอาไว้คงจำเป็นต้องใช้ความอดทนบ้างไม่มากก็น้อยในการจะได้เผ่ากาโลมาไว้ในมือเพราะได้รับการปลดปล่อยจากการปกครองของผู้นำเผ่ากาบิลุจึงหยุดที่จะสะกดกลั้นความอยากของตนแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังอดทนเพื่อเป้าหมายสำหรับกาบิลุในเวลานี้เขารู้สึกว่าตัวตนของผู้นำเผ่าเป็นเพียงสิ่งกีดขวางในการที่เขาจะได้กองทัพของตนมาเท่านั้นหากเขาได้เผ่ากาโลมาไว้ภายใต้การปกครองที่นี่แล้วก็ลิซาร์แมนตนอื่นๆก็คงจะยอมรับกาบิลุเป็นผู้นำเผ่าคนใหม่อย่างแน่นอนลงท่าผู้ปกครองพื้นที่ราบอันแข็งแกร่งจับมือกับราชันแห่งเขาโคนตมต่อให้เจ้าพวกหมูชั้นต่ำจะมารวมตัวกันมากขนาดไหนมันก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวกาบิลุเชื่อเช่นนั้นสนิทใจเขาจะกวาดล้างเจ้าพวกหมูให้เรียบแล้วขึ้นเป็นผู้นำปกครองมหาพงไพแห่งจูล่าเองถ้าทำเช่นนั้นข้าก็จะได้สร้างผลงานในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเกลมิลได้อย่างเกินพอเมื่อกาเบลุวาดฝันถึงเวลานั้นแล้วการอดทนเพียงเล็กน้อยก็ไม่ใช่เรื่องยากลำบากเขาสั่งกำลังหลักของกองทัพเคลื่อนตัวไปทางทะเลสาบชิซึและตั้งค่ายรอเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วใช่ว่าพวกเขาจะมีเสบียงอาหารเหลือเฟือดังนั้นพวกเขาจึงยอมเสียเวลาไม่ได้และต้องรีบดำเนินการเมื่อได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาว่าพบล่องรอยของการเดินทางกาบิลุจึงออกคำสั่งนักรบแนวหน้ารวมตัวเขาด้วยเพียง10ตนจะควบโฮเบอร์ลิซาสหรือกิ้งก่าขับเคลื่อนสำหรับการเดินทางมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายพวกเขาเข้าใกล้จุดหมายปลายทางโดยไม่ละแวดระวังอะไรทั้งสิ้นแม้เผ่ากาโลจะน่าหวาดหวั่นแต่ถ้ามารับใช้กอบลินก็คงจะเป็นพวกตกต่ำหลุดจากฝูงข้าคนนี้จะลงมือขัดเกลาพวกมันด้วยตัวเองเพื่อให้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกมันกลับคืนมากาบิลุคิดเช่นนั้นเขาไม่คิดจะคาดคะเนเลยว่าข้างหน้านี้จะมีอะไรอยู่เพราะในสมองของกาบิลุเต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันที่ว่าตัวเขาจะได้เป็นประโยชน์ต่อเกลมิลที่เขาเคารพรักเท่านั้นตอนทูตและการประชุมเวลาผ่านไปหลายวันนับตั้งแต่ที่พวกเบนิมารุเข้าเป็นข้ารับใช้ของริมุรุอย่างเป็นทางการพวกเขาสนิทสนมกับเหล่าฮอฟกอบลินเช่นพวกลิกูรุโด ได้เป็นอย่างดีตามที่พวกเจ้าตัวพูดเอาไว้ชูนะประสบความสำเร็จในการผลิตใยไหมจากวัตถุดิบที่โซเอนำกลับมาจากนั้นก็ใช้ใยไหมที่ได้ถักทอเป็นผ้าไหมทำให้เธอได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่สาวๆซึ่งก็เป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วเพราะหากเปรียบเทียบกับเสื้อผ้าป่านที่ใช้มาตั้งแต่สมัยกอฟลินแล้วล่ะก็ผ้าไหมนั้นแตกต่างออกไปจนอยู่ในระดับที่เรียกว่าคนละมิติเลยทีเดียวดูเหมือนว่าเหล่าสาวๆภายใต้การสั่งการของลิลิน่านำโดยคุณฮารุนะจะกำลังเรียนรู้เทคนิคการทอผ้าโดยมีชูนะเป็นอาจารย์ด้วยเหตุนี้ชูนะจึงกลายเป็นเจ้าของโรงช่างสำหรับผลิตเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับไปแถมรู้สึกว่าเธอจะร่วมงานกับกามผู้รับผิดชอบโรงช่างสำหรับผลิตเครื่องป้องกันได้เป็นอย่างดีต่างฝ่ายต่างปรึกษาหารือกันและกันเช่นเรื่องความรู้สึกในการสวมใส่และพยายามจะผลิตสิ่งที่ดียิ่งขึ้นให้ได้ริมุรุเองก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อเพราะอีกไม่ช้าเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ยามปกติและเครื่องแบบของพวกเขาก็จะสำเร็จแล้วขณะเดียวกันคุโรเบก็กลายเป็นเจ้าของโรงช่างสำหรับผลิตอาวุธเช่นกันเขากับไคจินแลกเปลี่ยนกันสอนเทคนิคของตนและคุโรเบก็ซึมซับเทคนิคของไคจินได้จนหมดสิ้นตัวไคจินเองก็เรี่ยวแรงเริ่มถดถอยแล้วเขาจึงผันตัวไปทำหน้าที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับการผลิตโดยเฉพาะแต่ถึงจะว่าอย่างนั้นความรู้ของไคจินก็ยากจะดูแคลนได้เขาอาจจะมอบหน้าที่ในการผลิตให้กับคุโรเบแต่ใจจริงของเขาคงจะทุ่มเทให้กับการวิจัยอันเป็นงานอดิเรกแต่เดิมทีของเขามากกว่าหลักฐานก็คือกระทั่งตอนนี้ไคจินก็ยังคงออกแบบอาวุธสำหรับยามขึ้นขี่พาหนะของพวกฮอฟกอบลินและกำลังปรึกษาอะไรบางอย่างกับพวกคุโรเบด้วยท่าทางสนุกสนานด้วยหลังจากนี้ริมุรุก็อยากให้ทั้งสองคนทำงานเหมือนสองคนเป็นคนเดียวแบบนี้ต่อไปฝ่ายโซเอได้ฮอฟกอบลินหลายตนไว้ใต้บังคับบัญชาและสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังดูแลรักษาความปลอดภัยรอบเมืองขึ้นมาอย่างเช่นมีการวางกลไกที่จะส่งเสียงเตือนภัยหากมีใครเข้าใกล้ไว้รอบๆพร้อมกันนั้นโซเอยังทำหน้าที่รวบรวมข่าวสารอีกด้วยเขาส่งข่าวสารให้ริมุรุเป็นช่วงๆกับลินหุยไม่ได้ขาดซึ่งสาเหตุที่ทำให้เขาทำอย่างนั้นได้ก็คือ Extra Skill แยกล่างโซเอสามารถสร้างร่างแยกได้พร้อมกันถึง6ตนแถมแต่ละร่างยังเคลื่อนไหวอย่างเข้าขากันด้วย skill จิตสื่อสารทั้งยังไม่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวโซเอจึงใช้ร่างกายกระจายตัวไปตามแต่ละพื้นที่และรวบรวมข่าวสารมาริมุรุมอบหมายให้โซเอเป็นหน่วยลับก็จริงแต่นี่มันจะลงล็อกเกินไปแล้วมั้งทั้งนี้สมรรถนะทางร่างกายของร่างแยกที่ว่ามีความสามารถในการต่อสู้เทียบเท่าได้กับร่างหลักจะต่างกันก็คือ มีพลังกายน้อยมากและมีปริมาณแก่นเวทไม่เพียงพอขนาดที่จะใช้เวทมนต์ได้กระมังแต่ในด้านของ skill นั้นเป็นเรื่องหนึ่งเพราะเห็นว่าใช้ extra skill เคลื่อนย้ายผ่านเงากับเส้นใยเหนียวหนืดเหล็กกล้าได้ด้วยเรียกว่าสารพัดประโยชน์อย่างแท้จริงดูเหมือนว่า skill ที่สถิตกับโซเอนั้นจะเป็นการรับสืบทอดไปจากริโมรุแต่เจ้าตัวก็ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบหมายความว่าถึงประสิทธิภาพจะเหมือนกันแต่ผลลัพธ์จะต่างกันขนาดนี้ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ไม่สิไม่ใช่ว่าริมุรุไม่ได้ความแต่โซเอเป็นอัจฉริยะต่างหากที่จริงคือก่อนที่จะไหว้วานโซเอริมุรุก็มีการส่งหน่วยสืบข้อมูลออกไปก่อนแล้วการรวบรวมข้อมูลข่าวสารถือเป็นเรื่องพื้นฐานแถมถ้าออกกับลิซาร์ดแมนกำลังมีการเคลื่อนไหวแปลกๆก็มัวแต่ประมาทว่าที่นี่ปลอดภัยดีไม่ได้ทว่าลำพังเหล่าฮอฟกอบลินมือสมัครเล่นนั้นก็รู้ๆกันอยู่ว่าทำได้อย่างมากก็แค่สังเกตการเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลังจากที่ไกลๆเท่านั้นหากเข้าใกล้เกินไปโอกาสที่จะถูกพบตัวและถูกจับก็สูงและถึงจะหนีรอดมาได้แต่ก็จะทำให้ศัตรูเกิดความหวาดระแวงอยู่ดีแม้น่าหงุดหงิดแต่ริมุรุก็ย้ำกับพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอย่าฝืนจนเกินไปทว่าถูกต้องแล้วที่ริมุรุไหว้วานโซเอให้ทำหน้าที่นี้เพราะในเมื่อเป็นแค่ร่างแยกถึงแม้จะบังเอิญถูกพบตัวเข้าจริงๆก็แค่สลายร่างแยกนั้นทิ้งเสียก็พอยิ่งไปกว่านั้นการใช้จิตสื่อสารได้ก็ยิ่งแล้วใหญ่เพราะมันทำให้การส่งข่าวสารในโลกที่ไม่มีกระทั่งโทรศัพท์มือถือนี้รวดเร็วยิ่งกว่าโลกเดิมเสียอีกนั่นมันช่างน่าสนใจจริงๆให้ข้าออกไปสืบให้ไหมครับท่านริมุรุริมุรุนึกถึงใบหน้าของโซเอที่เอ่ยอย่างนั้นด้วยท่าทางสงบเยือกเย็นขึ้นมาได้ริมุรุกล่าวกับเขาว่าวานได้ไหมและวินาทีเดียวกับที่ริมุรุถามเช่นนั้นร่างของโซเอก็หายวับไปจากสถานที่นั้นพร้อมกับคำกล่าวที่ว่ากรุณามอบให้เป็นหน้าที่ของข้าเถิดมันเป็นวิธีใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงาที่ยอดเยี่ยมสมควรดูเป็นแบบอย่างโซเอเป็นชายที่มีบรรยากาศใจเย็นสงบนิ่งให้ความรู้สึกว่าไม่ทำอะไรที่เกินกำลังซึ่งเหมาะสมกับการสืบเสาะหาข้อมูลริมุรุคิดถูกจริงๆที่แต่งตั้งให้เขาเป็นหน่วยลับด้านเบนิมารุก็กำลังปรึกษาหารือร่วมกับพวกลิกูรุโดเกี่ยวกับระบบการรักษาความปลอดภัยของเมืองมีการจัดตั้งหน่วยงานด้านการทหารขึ้นใหม่โดยให้เบนิมารุเป็นผู้รับผิดชอบแต่ถึงจะว่าอย่างนั้นคนที่สังกัดในหน่วยงานนี้ก็เพิ่งมีฮาคุโรแค่คนเดียวนะพวกลิกุรุที่สังกัดในหน่วยรักษาความปลอดภัยนั้นมีหน้าที่การจัดหาเสบียงอาหารกับรวบรวมวัตถุดิบควบรวมอยู่แล้วจึงไม่สามารถกะเกณฑ์นับเป็นกำลังทหารง่ายๆได้ดูแล้วท่าทางน่าจะจำเป็นต้องจัดโครงสร้างของหน่วยใหม่อีกครั้งแล้วรวบรวมอาสาสมัครรู้สึกว่าเบนิมารุก็จะกำลังปรึกษาลิกุรุโดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่นั่นแหละข้าอยากจะคัดเลือกผู้ที่ดูมีหน่วยก้านมาสร้างเป็นองค์กรที่พัฒนาด้านการต่อสู้โดยเฉพาะจะได้ไหมครับเบนิมารุกล่าวถามริมุรุเช่นนั้นริมุรุจึงบอกเขาว่าฝากให้นายจัดการนั่นละถ้ากำหนดแบ่งคนได้เมื่อไหร่ก็มารายงานฉันด้วยนะริมุรุกล่าวเมื่อเบนิมารุมาขออนุญาตอย่างนั้นริมุรุจึงตอบตกลงไป อันที่จริงริมุรุอยากโยนให้เขารับหน้าที่ไปทั้งหมดด้วยซ้ำแต่ทำแบบนั้นมันคงดูไร้ความรับผิดชอบไปหน่อยดังนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรอย่างน้อยการตัดสินขั้นสุดท้ายก็เป็นหน้าที่ของริมุรุละนะตอนนี้ที่นี่ยังเป็นเพียงเมืองที่เหล่าปีศาจมารวมตัวกันแต่ก็ให้ความรู้สึกว่าเริ่มจะสร้างระบบองค์กรระดับประเทศขึ้นมาได้ทีละน้อยทีละน้อยทั้งหมดก็เพราะว่าได้ความร่วมมือจากพวกเบนิมารุแท้ๆจากนี้ไปริมุรุก็อยากจะพึ่งพาพวกเขาต่อไปนะทีนี้มาถึงฮาคุโรยักษ์ที่กำลังยืนอยู่เบื้องหน้าริมุรุในท่าถือดาบไม้เตรียมพร้อมฮาคุโรเป็นผู้ชำนาญด้านดาบไม่ผิดแน่นอนความแข็งแกร่งของเขาไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆทั้งที่เป็นคุณปู่แท้ๆแต่จิตที่กดดันมานั้นกลับต่างจากเป็นคนละคนอันที่จริงเรื่องมันผิดพลาดมาตั้งแต่ตอนที่ริมุรุคิดว่าไหนๆก็จำแลงกายเป็นมนุษย์ได้แล้วดังนั้นเรียนวิชาดาบไว้จะดีกว่าละนะริมุรุคิดว่าถ้าโชคดีอาจจะเรียนรู้อาร์ตได้ง่ายๆแต่ดูเหมือนว่านั่นเป็นความคิดที่อ่อนหัดเอามากๆที่ริมุรุเคยเรียนมาก็แค่เคนโดในชั่วโมงเรียนสมัยมัธยมต้นแถมนี่ยังเป็นครั้งแรกที่ริมุรุถือดาบไม้แล้วมันจะไปทำได้ง่ายๆได้ยังไงกันเล่าการคาดคะเนที่ว่าอย่างไรริมุรุก็มีเพิ่มความเร็วการรับรู้พันเท่าอยู่ดังนั้นแค่รับดาบน่ะของกล้วยแน่ก็ใช้กับฮาคุโรไม่ได้อีกแน่ว่ากันตามจริงคือดูเหมือนฮาคุโรก็จะเรียนรู้ skill เร่งความเร็วการคิดคำนวณมาเหมือนกันดังนั้นความได้เปรียบของริมุรุน่ะไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือริมุรุโยนตัวเองให้ต้องเผชิญกับความทรมานโดยการถูกเจ้ายักษ์ที่อยู่เบื้องหน้าสายตาเล่นงานจนแสบสันนั่นเองริมุรุดูแคลน art มากเกินไปเพราะว่า skill เป็นอะไรที่ค่อนข้างได้มาอย่างง่ายดายแต่ art นั้นช่างต่างจาก skill มันเป็นสิ่งที่จะได้มาณปลายทางแห่งการฝึกฝนและความพยายามเรื่องสบายๆอย่างการเรียนรู้มันได้อย่างง่ายๆนั้นไม่มีอยู่หรอกเวทมนต์เองก็ดูคล้ายจะเป็น art ชนิดหนึ่งแต่ที่จริงแล้วมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่าง Icicle Lance ริมุรุเรียนรู้ได้จากการดูดซับเข้ามาแล้ววิเคราะห์เท่านั้นแท้ๆแต่ถึงจะบ่นไปก็ไม่ได้อะไรขอเพียงวิเคราะห์ให้ได้ก็อาจจะทำให้เรียนรู้การใช้ art ได้แต่ริมุรุคิดว่ามันน่าจะยากเอาการเลยทีเดียวยอมแพ้แล้วยอมรับซะดีกว่าว่ามันไม่มีทางลัดคงมีแต่ต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อก้าวไปให้ถึงทีละก้าวทีละก้าวเท่านั้นเอ๊ะนี่ไม่ใช่เวลาจะมามัวคิดอะไรสินะหากใช้การจำแลงกายกลายเป็นผู้ใหญ่จะทำให้ปฏิกิริยาตอบสนองช้าลงดังนั้นริมุรุจึงเปลี่ยนเป็นร่างกายของเด็กแล้วยกดาบขึ้นมาเตรียมพร้อมเพื่อจะได้ตอบสนองการโจมตีได้เต็มกำลังริมุรุใช้ยานเวทแผ่พุ่งสมาธิออกไปทุกทิศทุกทางรวมทั้งใช้ตรวจจับความร้อนกับความสุดยอดการรับรู้กลิ่นด้วยที่เหลือก็เรื่องเสียงของมหาปาตคำถามต้องการปรับปรุง skill คลื่นความถี่สูงให้วิวัฒนาการเป็น extra skill ตรวจจับคลื่นเสียงหรือไม่ มหาปราชญ์กล่าวถามริมุรุเช่นนั้นสมแล้วที่เป็นมหาปราชญ์ตอบสนองความต้องการของริมุรุได้เหมาะเหม็งจริงๆริมุรุตั้งสมาธินึกถึงคำว่า yes โดยไม่ลังเลเท่านี้ริมุรุก็สามารถรับรู้ข้อมูลการเคลื่อนไหวทั้งหมดเช่นแก่นเวทความร้อนกลิ่นเสียงได้แล้วคงไม่มีใครหลบหนีจากขอบเขตการรับรู้ของริมุรุไปได้หรอกจากนั้นริมุรุก็หันเผชิญหน้ากับฮาคุโรด้วยความมั่นใจโดยฝ่ายฮาคุโรเองก็ยกดาบไม้ขึ้นตั้งท่าด้วยท่าทางสบายๆและทันใดนั้นเองร่างของฮาคุโรก็จางลงแล้วหายลับไปจากการรับรู้ของริมุรุสิ่งที่ตามมาก็คือแรงกระแทกจากเหนือศีรษะการต่อสู้ตัดสินกันด้วยหนึ่งดาบที่งดงามจนน่าดูชมริมุรุไม่รู้สึกเจ็บแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บซึ่งก็เป็นของแน่เพราะฮาคุโรเองก็ไม่ได้ออกแรงอะไรแต่จะว่าอย่างไรดีมันไม่ใช่ความเร็วแต่เป็นเทคนิคเลเวลของพวกเขาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเมื่อกี้คืออะไรล่ะฮาคุโรโฮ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 วิชาเมื่อสักครู่นี้คือสุดยอดวิชาแห่งวิธีการเล่นกายที่เรียกว่าโอโบโลขอรับเป็นวิชาที่ทำให้ตัวตนของผู้ใช้เจือจางลงถึงขั้นเล็ดลอดผ่านแก่นเวทได้หากเป็นท่านริมุรุแล้วก็ต้องเรียนรู้ได้ในสักวันแน่ขอรับฮาคุโรแจกแจงให้ริมุรุฟังด้วยท่าทางยินดีเช่นนั้นแต่แค่ฟังก็เห็นจะไม่ไหวแล้วละอย่างน้อยๆก็ได้ยินว่ากว่าที่ฮาคุโรจะเรียนรู้วิชานี้ได้นั้นต้องใช้เวลามากกว่า100 ปีทีเดียวดังนั้นริมุรุไม่คิดว่าเขาจะทำได้หรอกนั่นสินะฉันก็อยากจะเรียนรู้ให้ได้ในสักวันแฮะแต่พอริมุรุตอบแบบขอไปทีเช่นนั้นฮาคุโรก็พยักหน้ารับคำพูดของริมุรุแม้ริมุรุจะรู้สึกปวดใจหน่อยๆแต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่นาการเรียนรู้ art ต่างจาก skill ถ้าลำบากแค่ธรรมดาธรรมดาก็ไม่มีทีท่าว่าน่าจะเรียนรู้ได้เลยด้านความสามารถริมุรุน่าจะเหนือกว่าฮาคุโรแต่ริมุรุกลับสู้ฮาคุโรไม่ได้แม้แต่น้อยริมุรุไม่ได้หลงตัวเองหรอกนะแต่ริมุรุทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆก็นะถ้าใช้ Flare Circle อะไรทำนองนั้นก็อาจจะชนะได้อยู่หรอกแต่เรื่องของเรื่องมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นนี่คือนักดาบงั้นเหรอชายชราผู้ถือกำเนิดในฐานะโอเกอร์ไร้ชื่อและเฝ้าฝึกฝนวิชาดาบอย่างเงียบๆเรื่อยมาโดยไม่ออกสู่โลกกว้างเชื่อได้ไม่ยากเลยว่าเขาคือบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาข้ารับใช้สมแล้วที่เป็นฮาคุโรเป็นความแข็งแกร่งที่ต้องยอมรับจริงๆแล้วริมุรุก็ไม่คิดหรอกว่าเขาเอาจริงแล้วแถมการย้อนคืนวัยก็ยังทำให้เขาเก่งกาจยิ่งขึ้นอีกด้วยหากอยู่ในยุคสมัยที่เป็นใจละก็เขาอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะเทพดาบไปแล้วก็ได้ริมุรุคิดแบบนั้นละและในขณะที่ฮาคุโรกำลังจะเชื้อเชิญให้ริมุรุฝึกวิชาต่อด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนคุณตาใจดีเสียงระฆังก็ดังกังวานขึ้นดูเหมือนว่าอุปกรณ์เตือนภัยที่โซเอวางเอาไว้จะมีปฏิกิริยากับอะไรบางอย่างเข้าเสียแล้ว ดีจริงๆ ดีมาก ดีมากเลย เอาไปเลย1นิ้วโป้งและ2นิ้วโป้งริมุรุคิดแบบนั้นแหละนะ เพราะว่ากันตามตรงริมุรุไม่มีท่าทีว่าจะเอาชนะฮาคุโรได้แม้แต่น้อย ก็เลยอยากจะให้จบการฝึกสักที จากนั้นพวกเขาจึงจบการฝึกแล้วมุ่งหน้าไปหาลิกุรุโด ทันทีที่เห็นริมุรุ ลิกุรุโดก็รีบวิ่งเข้ามาหา เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับท่านริมุรุ มีทูตจากลิซาร์ดแมนมาเยือนครับลิกุรุโดบอกอย่างนั้นด้วยท่าทางร้อนรนว่าแต่ลิกุรุโดเนี่ยมี image ว่าจะร้อนรนด้วยเรื่องอะไรสักอย่างอยู่เสมอเลยแฮะ เห็นทีไรก็เหมือนจะวิ่งไปโน่นทีไปนี่ทีอยู่เสมอๆก็นะ เรื่องนั้นช่างมันเถอะว่าแต่ลิซาร์แมนเหรอดูท่าว่าเรื่องยุ่งยากที่คาดว่าจะมาเยือนในสักวันจะมาถึงเข้าจนได้แล้วสิแต่ที่มาก่อนไม่ใช่ออกแต่เป็นลิซาสแมนงั้นเหรอเอาเถอะไม่ว่าใครจะมาพวกริมุรุก็ต้องรับมืออยู่ดีอย่างน้อยก็ต้องฟังเรื่องราวของอีกฝ่ายก่อนละนะว่าแล้วพวกริมุรุก็เคลื่อนพลไปยังทางเข้าออกของเมืองเพื่อต้อนรับทูตที่มาเยือนทว่าทูตนั้นยังเดินทางมาไม่ถึงเห็นว่ามีคนเดินทางล่วงหน้ามาก่อนเพียงคนเดียวแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่โดยก่อนจะไปนั้นอุตส่าห์ประกาศคำสั่งอย่างยิ่งใหญ่โอเวอร์ว่าจงออกมาต้อนรับกันทั้งหมู่บ้านเสียด้วยฟังแล้วชวนให้อยากจะถามว่าพวกนี้คิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยแต่เห็นว่าผู้ที่มานั้นเป็นถึงระดับนักรบที่ได้ขี่กิ้งก่าขนาดใหญ่ซึ่งมีชื่อว่าโฮเวอร์ลิซาสท่าทีแบบนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าตกใจอะไรสำหรับพวกลิกูรุโดหากเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ประกอบด้วยบุคลากรระดับอัศวินในหมู่ลิซาร์แมนแล้วล่ะก็การกวาดล้างทำลายหมู่บ้านกอฟลินให้สิ้นซากจะเป็นเรื่องง่ายดายมากจึงดูเหมือนว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนทั้งหมู่บ้านจะต้องออกมารอต้อนรับกันพร้อมหน้าและมีอัศวินที่ว่าเดินทางมาล่วงหน้ามาทูตที่เดินทางมาก็คงจะต้องมีตำแหน่งสูงสักแน่แบบนี้คงต้องระมัดระวังทำการต้อนรับให้ดีเสียแล้วผู้ที่มารวมตัวกันอยู่ณทางเข้าออกเมืองมีลิมุรุ ลิกุรุโด เบนิมารุ ฮาคุโรรวมทั้งหมดแล้ว4คน ส่วนเรื่องการต้อนรับริมุรุย้ำกับทุกคนหนักแน่นว่าให้ปฏิบัติอย่างระมัดระวังต้อนรับเขาให้ดีอย่าให้เสียมารยาทล่ะรับทราบแล้วครับลิกุรุโดเอ่ยตอบคำพูดของริมุรุเช่นนั้นซึ่งคนที่เหลือก็พยักหน้าตามเอ้าแล้วนี่ชิออนไปไหนแล้วล่ะครับเมื่อได้ยินคำว่าต้อนรับให้ดีเบนิมารุก็ถามเหมือนนึกขึ้นได้เช่นนั้นริมุรุจึงตอบว่าชิออนน่าจะทำความสะอาดห้องของฉันอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วละพอริมุรุเอ่ยตอบคำถามเบนิมารุไปเช่นนั้นก็ไม่ทราบว่าทำไมฮาคุโรจึงมีท่าทางตกใจอะไรฮะมันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอฮาคุโรเปล่าไม่มีอะไรขอรับ นั่นสินะชิออนเองก็เติบโตขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งและไม่ทราบว่าทำไมเบนิมารุกับฮาคุโรจึงพูดติดติดขัดขัดเช่นนั้น มันชอบมาพากลอยู่นะ มันทำให้ริมุรุเริ่มรู้สึกกังวล และความกังวลนั้นก็เข้าเป้าตรงเพง ชิออนยกน้ำชามาให้พวกริมุรุซึ่งยืนรออยู่ที่บริเวณทางเข้าออกหมู่บ้าน ดูเหมือนว่าเธอจะกำลังพยายามทำหน้าที่ในฐานะเลขาของริมุรุอยู่ ริมุรุคิดอย่างนั้น และกำลังจะอ้าปากเอ่ยชมเธอ ทว่าเมื่อได้เห็นน้ำชาที่เธอยกมาริมุรุก็สิ้นคำพูด นั่นมันน้ำชาหรอกเหรอมีหญ้าหน้าตาหน้าสยดสยองคล้ายกับสาหร่ายยื่นพ้นออกมาจากถ้วยน้ำชาดูอย่างไรมันก็ไม่ใช่เครื่องดื่มหมายความว่ายังไงอธิบายมาซะริมุรุข่มความคิดนั้นเอาไว้ในใจแล้วเหลือบมองลิกุลุโดแต่เขากลับเลื่อนสายตาไปอีกทางทำหน้าเหมือนไม่รู้ไม่ชี้คนอะไรกันแบบนี้เนี่ยฝ่ายเบนิมารุนั้นกำลังหลับตาปีอย่างเอาเป็นเอาตายโดยไม่คิดจะหันกลับมามองทางนี้เลยส่วนฮาคุโรก็กำลังดับกลิ่นอายของตนเองทำให้ตัวตนเป็นอากาศธาตุไปซะงั้นเจ้าพวกนี้รู้อยู่แล้วสินะขณะเดียวกันชิออนก็มองดูริมุรุด้วยท่าทางเหมือนอยากได้คำชมโดยไม่สนใจท่าทีละล้าละลังของริมุรุเลยเดี๋ยวก่อนนะไอ้แบบนี้นะจะให้ชมอีท่าไหนกันเนี่ยสัญญาณของริมุรุลองบอกถึงอันตรายทว่าริมุรุมีทางเลือกแค่เตรียมตัวเตรียมใจเสียเท่านั้นหรือทำไมริมุรุจะต้องอยู่ร่างมนุษย์เอาตอนนี้ด้วยถ้าเป็นสภาพสลามแล้วก็จะหาวิธีกลบเกลื่อนอย่างไรก็ได้แท้ๆหรือหากให้ใช้ unique skill นักล่าเหยื่อแยกองค์ประกอบเสียก็อาจจะทำอะไรได้บ้างแม้ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดจะนั่งแค้นใจก็สายไปเสียแล้วริมุรุเตรียมตัวเตรียมใจแล้วตั้งท่าจะยื่นมือไปหาถ้วยชาทว่าตอนนั้นเองเอ๊ะน้ำชาเหรอครับผมกำลังคอแห้งพอดีเลยครับกอบตาที่กลับมาจากลาดตระเวนก็เอ่ยขึ้นเช่นนั้นก่อนจะคว้าถ้วยชาแล้วยกซดลวดเดียวกูดทำได้ดีมากริมุรุมอบคำสรรเสริญจากหัวใจให้กอบตาเช่นนั้นเบื้องหน้าสายตาของริมุรุมีชิออนที่สีหน้าเปลี่ยนกลายเป็นหน้ากากยักษ์ฮันนี่หน้ากากยักษ์ฮันนี่คือหน้าตาของผู้หญิงที่เปี่ยมไปด้วยความอิจฉาและความเครียดแค้นทว่ากอบตากลับไม่รู้สึกตัวถึงเรื่องนั้นหรือที่ถูกคือเขาไม่อยู่ในสภาพที่จะรู้สึกตัวได้ต่างหาก กอบตาล้มสลบเหมือดพร้อมกับพ่นฟองอากาศออกจากปากพร้อมกับเสียง เช่นนั้นแถมร่างกายยังกระตุกไม่หยุดดูแล้วท่าทางน่าจะอันตรายเกือบไปแล้วแฮะดีไม่ดีคนที่ต้องตกอยู่ในสภาพที่ว่านี้อาจจะเป็นริมุรุก็ได้ฝ่ายชิออนกำลังเอียงศีรษะด้วยสีหน้าเหมือนอยากจะพูดว่าเอ๊ะการที่สาวงามหน้าตาสะสวยทำท่าทางน่ารักไม่สมตัวนั้นก่อให้เกิดความโมเอะแต่ริมุรุไม่โดนหลอกหรอกจากนี้ไปสั่งห้ามยายนี่ยุ่งเกี่ยวกับของกินอย่างเด็ดขาดดีกว่าชิออนจากนี้ไปถ้าเธอจะเอาอาหารหรือเครื่องดื่มที่เธอทำให้คนอื่นกินแล้วก็ต้องได้รับอนุญาตจากเบนิมารุก่อนนะริมุรุกล่าวเช่นนั้นเขาตอกตะปูย้ำอย่างหนักแน่นในขณะที่เบนิมารุเบิกตากว้างและหันมาทางริมุรุริมุรุจึงตอบกลับด้วยสายตาว่าฉันไม่รู้ด้วยนะผู้กำกับคือนายฝากดูแลด้วยล่ะส่งผลให้ชิออนและเบนิมารุพากันทำคอตกแต่มาวัวหายแล้วล้อมคอกทีหลังมันจะสายเกินไป ไม่สิที่ถูกต้องคือมีก๊อปตะที่เป็นผู้ได้รับความเสียหายจริงๆแล้วต่างหากแต่ว่าก็ว่านะถ้าเป็นเจ้านี่แล้วก็คงไม่เป็นไรหรอกอย่างไรก็ขอบคุณไว้ก่อนแล้วกันเพราะคราวนี้เขาช่วยเป็นตัวแทนรับเคราะห์แทนริมุรุจากนี้ไปก็ต้องขอให้เบนิมารุพยายามเข้าเพื่อที่ว่าอย่างน้อยๆก็จะได้ลดจำนวนผู้เสียหายลงให้น้อยที่สุดแล้วนะแล้วก็จบตอนที่ 18 ของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีความชิบหายก็มาพร้อมกับอาหารของชิออนไปซะแล้วหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย